ข้อมูลตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขออยู่ห่างๆไกลๆเนี่ย อยู่ใกล้ๆกันหน่อย อยู่ไกลๆกันเนี่ย โรคสิติดต่อ เอ้ย โรคซับจาง โรคบ่ถูกเลข โรคซึมเศร้า หลายโรค ขอให้ห่างไกลไปเนาะค่ะ อย่าไปมาใกล้ ต่อไปนี้ให้มีแต่โชคแต่ชัย เหมือนหวยคุณเอกชัยเนาะค่ะเนาะ นำมาลงเพิ่นว่าให้ลงล่างก่อนเด้อ เพิ่นว่านะ หวยงวดที่แล้วก็เข้าล่างเข้าบนเนาะค่ะเนาะ เข้าล่าง ตัวล่าง 67 ก็เข้า นี่ เบิ่งข้อมูลเก่าเพิ่น เข้าทั้งล่างทั้งบน เดี๋ยวเจ๊แดงสิเบิ่ง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดง สั่งครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ นะ ก็เห็นแล้วว่าเข้าทั้ง 28 เข้าทั้ง 67 ตรงๆเลยค่ะ งวดนี้ก็สี่ชุดคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สั่งครีมก็ซื้อมา ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ อยู่ไกลกันนะคะ อยู่ไกลหลายหน้าใหญ่ อยู่ไกลๆหน้าน้อย ครีมค่อยเข้าไปใกล้ๆค่ะ อะไร นะคะ ข้างล่างเต็มๆค่ะ โอ้ยเนาะ 67 เด่นที่ 5 กับ 7 เพิ่นก็ไปจับ 57 58 67 68 ค่ะ ก็ว่าเด่น 7 สุดๆ แล้วก็มีสองตัวคือ 57 67 เพิ่นเอาไปใส่ 58 เนาะ ตัวเด่นก็ได้ เด่น 7 มันก็ต้อง 57 67 ถูกต้องแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มาเบิ่งงวดนี้สิเป็นตัวใด เอาเข้าเต็มๆนะคะ เซียนคุณเอกชัยนะ แล้วก็ใครสนใจครีมก็ทักมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะเด้อ ครีมชุดละ 1,200 บาท เก็บเงินปลายทางนี่ เซรั่มมาใหม่ เซรั่มดีกว่า เพิ่นซื้อไปแล้วเนาะ อยู่บ้านเจ๊แดงก็ใช้หลายคนมา ดีกว่าครีมตัวนี้อยู่เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นเนื้อเซรั่ม เนื้อๆเลยค่ะ นาโน นวัตกรรมใหม่นาโน คำว่านาโนก็สิดี เสียนาโน ผลิตภัณฑ์นาโน ระดับชาติอยู่แล้ว ระดับโลกอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ คุณเอกชัยเด่นตัวไหน เดี๋ยวเจ๊แดงเบิ่งกัน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าลงล่างก่อนเด้อเจ๊แดงเด้อ ว่าซั่น เจ๊แดงก็ทำตามเพิ่นบอกแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เด่นที่ 9 นะคะ เด่นที่ 9 งวดก่อนเพิ่นเด่นที่ 7 เนาะ เด่นที่ 9 ค่ะ ใครต้องการแคลเซียม แก้บำรุง แก้ปวด บำรุงกระดูก แก้ปวดกระดูก ปวดเกา ลดบวมของเกา ยาสายตา จ้แดงไปหาหมอตามา มันเจ็บตาหยัง ที่แท้ขนตามันเสียบแทงไปในเนื้อเยื่อค่ะ เพิ่นดึงออกให้ เจ็บเจ็บ โอ้ย ตาขัดตาเคือง กินยานี่ก็พอทุเลา แต่ว่ามันบ่เซาขัดเนาะ เป็นคือขี้ตา เป็นคือเส้นผมติด เส้นไอ้ขนตาติดตลอดเวลานี่ ไปหมอดึงออก ว้าย บัดแท้ขนตาแทงเข้าไปในเนื้อเยื่อ มันก็บ่หลุดบ่ออกแล้วเนาะ เลยได้ไปหาหมอตา อันถ้าตาฝ้าฟางกินได้ค่ะ ฝ้าฟาง แก้เบาหวานขึ้นตาพร้อมเนาะค่ะ ตัวนี้เนาะ จับคู่ มันจับคู่ให้ที่ตัวใด ตัวประกบน่าจะ ตัวเด่นก็ 9 กับ 0 ตัวประกบเพิ่นบ่เขียนให้คืองวดก่อนนี่เด้อค่ะเด้อ งวดก่อนเขียนตัวประกบให้ 5 กับ 6 เนาะ มา 7 กับ 8 เพิ่นก็ให้ 5 กับ 6 แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ให้ เพิ่นก็คือสิ เพิ่นจับคู่มาให้เลยค่ะ 9 1 ตัวนี้ตัวเด่น เพิ่นเฮ็ดแบบใหม่ล่ะค่ะ ถ้าได้เด่น 9 มันก็ต้องเป็นนี่อยู่แล้วเนาะ เอ้า ท่านผู้ชมเขียนผิดอีกแล้ว โอ้ยเนาะ เขียนผิดอีกแล้วเนาะ 19 โอ้ยเนาะ เอาใหม่ก็ได้ตัว 19 เอาใหม่ก็ได้ตัวเนาะค่ะท่านผู้ชม ขอโทษขออภัย เจ้าอย่าลีลา จ้แดงหั่นนี่ เด่นที่ 1 กับ 9 ค่ะ เด่นที่ 1 กับ 9 ลีลาล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มันสิบ่พอ 10 นาที นี่ค่ะ ตัวเด่นล้อมคอกไว้เลยค่ะ บ่ต้องวงไว้ดอก ล้อมคอกมันไว้เลย งวดก่อนเพิ่นให้เด่น คือ จ้แดงว่านี่ล่ะ ก็ว่าเด่น 7 คือให้ 57 58 ยังไปเด่น 8 นำอยู่ ที่จริงมันต้อง 57 กับ 67 มาเที่ยวนี้เพิ่นเลยเด่นให้ 19 29 เนาะค่ะ ตัวบ่เด่นคือตัวหยัง ตัวบ่เด่นคือตัว 10 20 โอ้ย เลขบ่งาม บ่เด่นอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเจ๊แดงสิเอาหวยของแม่สาว ของแม่สาวคือสิจำได้เนาะค่ะ ของแม่สาว เพิ่นก็มาบ้านเจ๊แดงหลายรอบ แล้วก็เพิ่นก็ให้เดี่ยว ตัวนั้นตัวใดฮะ ที่งวดถืก 07 บ่ ของตัวเดียวแหม บัดมื้อวานนี้เพิ่นบอกเจ๊แดง 67 ตัวเดียวข้างล่างเจ๊แดง ว่าซั่น โอ้ย ผู้ใดสิไป ค่ะ ท่านผู้ชม หวี 19 29 ค่ะ เพิ่นให้เด่นที่ 9 แล้วก็เอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เป็นแนวทางไว้ก่อนนะคะ สลากจะออกอีก 2-3 มื้อก็ออกแล้ว ต้องไปซื้อก่อนนะคะ รอเลขบนนะคะ อีกในคลิปต่อไป เดี๋ยวเพิ่นคือสิส่งเข้ามาให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย หวยคุณเอกชัย อันนี้รอไว้ถ้าใส่บนซั่นเด้ค่ะ เดี๋ยวนี้ <laughs> รอไว้ถ้าใส่บน ยามบนมาเจ๊แดงก็สิได้เขียนนี่โลดเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ สั่งซื้อครีมมาก็ทักตามเบอร์โทรในหน้าจอ เซรั่ม เจ๊แดงใช้ไปแล้ว 3 มื้อแล้ว หน้าตึงค่ะท่านผู้ชม คนที่เอาไปใช้บ้านเจ๊แดงก็ว่าหน้าตึง เฮ้ย ดีดี เจ๊แดงหน้าตึงเพิ่นว่านะ หน้าตึงดีดีเพิ่นว่า สั่งซื้อเข้ามาได้ค่ะ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ 699 บาท หอม หอมค่ะท่านผู้ชม อยากให้หอมนำเด้นะ หอม หอม หอมอ่อนๆ หอมกลิ่นดอกไม้ค่ะ คือกลิ่นจำปีจำปา อิหยังประมาณนั้นล่ะ คือกลิ่นหยังได้บุ กลิ่นดอกไม้รันจวนใจ โอ้ หอม แล้วก็สบู่ขาว หน้าสวย หน้าตึง หน้าเรียบคือกัน แลอ่อนกว่าวัยคือกันค่ะท่านผู้ชม ชุดนี้ใช้ได้ถึง 2 เดือนกว่าเด้อนี่ เจ๊แดงใช้เนาะ ชุดละ 1,200 บาท ตายโตแล้วค่ะ อยู่โตแล้วอยู่นี่ล่ะ เศรษฐกิจบ่ดี บ้านเมืองแฮ่งวุ่นวาย ไปเบิ่งแต่การเมือง เจ๊แดงถือโอกาสลดซะ บ่ต้องขึ้นมันล่ะ เศรษฐกิจแบบนี้ รอให้เศรษฐกิจดีๆ เจ๊แดงยังสิเอากำไรเนาะ ก็ตรงนี้ก็ 550 ค่ะ ตัวนี้ 500 บาทค่ะ 500 บาทถ้วน เก็บเงินปลายทาง ฟรีค่าส่ง ฟรีค่ากล่อง ฟรีค่าปลายทาง ค่าปลายทางเพิ่นก็หักเฮาเด้อค่ะเด้อ อย่าว่าเจ๊แดงเด้อ แล้วก็ค่าส่งขึ้นราคาค่ะท่านผู้ชม ค่าส่งขึ้นนะตอนนี้เนาะ แล้วก็กล่อง ค่ากล่องอีกด้วยเนาะ ค่ากล่องส่งนะคะ ค่าส่งค่าปลายทางก็หักของเฮาเด้อค่ะ ไปรษณีย์น่ะ ส่งด่วนทางไปรษณีย์ทุกคนค่ะ ส่งให้ด่วน ส่งของทุกวันค่ะ ส่งของทุกมื้อ ส่งของทุกวัน อันนี้คือคลิปเก่าของคุณเอกชัยเนาะ 67 ผู้ใดล่ะสิมักค่ะ ไผสิมัก ไปมักแต่ 17 07 ย้ำแต่ 07 เอานะคะ มาย้ำ 07 17 เฮ้ย หาหน้าได้มาตัวใดรูดมันเลยค่ะบัดนี้ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์หวย ก็เข้าเบิดทั้งสามตัวเด้ค่ะ เข้าเบิดทั้งสามตัวเด้เนาะ ไว้รอบหน้าเบิ่งกัน คุณเซียนหนองคายก็เข้านี่ 6 นะคะ เข้าที่ 6 เลยค่ะ เนี่ย 67 เพิ่นก็เข้าเด้นี่ นี่ 76 เกือบเข้าสามตัวตัวนี้ 67 อ้าว 67 เพิ่นเข้าตรงๆ ตัวนี้ ไว้ขอโทษขออภัยเซียนหนองคาย <laughs> อ้าย เซียนหนองคายเข้าตรงๆ เลยตัวนี้แหม งวดนี้มาตัวใด เดี๋ยวเพิ่นก็ส่งมาให้ค่ะ ป๊าด นึกว่าบ่เข้า เข้าตรงๆ เลย ตัวเด่นบ่เข้าเนาะ เจ๊แดงยังว่าสิซื้อ 16 อีก 67 เมินเสยเลยค่ะ ไผคิดว่ามันสิมานำกันเลขพี่น้องเนาะ ป๊าด 67 หรือ 76 มันออกนะ 67 ตรงๆ ตัวซั่นนี่ เพิ่นคือดังแต่เซียนหนองคายนี่แหม เฮ้ย เกือบแตกอีกแล้วนี่ นี่ เกือบแตกอีกแล้วนี่ ถ้ามีสองแตกแน่นอนเลยนี่ เนาะ ป๊าด ของคุณเอกชัยก็เข้า เซียนหนองคายก็เข้าเต็มๆ ตัวนี่แหม นึกว่ามันบ่เข้า ขอโทษขออภัยเด้อ เว้าผิด อันนี้ก็ถืก แม่ชีพันธุ์ถืกอยู่ดิ แต่ว่าจับคู่บ่ถูกนี่ 567 เนาะ มึงดูล่ะ เฮ้ย นะคะ คุณกัลยานี่ เกือบถืกคือกันค่ะ 268 นี่ ถ้าเป็น 278 นี่ เข้าคือกันนะคะ ค่ะ เข้า 6 เข้า 6 เข้า 8 มันตกติด นี่แล้วเห็นว่านี่ เข้า 67 นะ เอารอชมตอนต่อไปค่ะ สิมาตัวใด เห็นว่ามา 777 ของไผอีก นี่แล้วเจ๊แดงเขียนชื่อนำแม่สว่าง อันนี้ท้ายสองตัว เจ๊แดงเล่นของแม่สว่างก็มี 6 มี 7 เนาะ แต่ว่าได้จับคู่ สองงวดละผิด เจ๊เล็กก็เข้าอยู่ที่ 76 67 ล่างบน เข้าล่าง เซียนอันนี้ก็เข้าเทิง เข้าหกตัวสำรอง ติด 7 คือตัววิ่ง แล้วก็ 67 เข้าทั้งสองตัวค่ะ นี่ เด่น 6 กับ 7 บ่จับคู่บ่เข้า แต่ที่แน่ๆ ก็เข้า อันนี้ก็เด่น 7 คือกันค่ะ เด่น 7 นะ เลขวิ่งเข้าแทบเบิดทุกหม่องแล้วค่ะ เข้าพ่อเดชว่าเข้า วิ่งที่ 0 เนาะ นี่ล็อกมีที่มานี่เข้าทุกงวดค่ะ ล็อกมีที่มานี่บนกับเข้า ล่างกับเข้าเด้อค่ะ นี่ 28 กับเข้า 76 กับเข้า บัดนี้ข้างล่างเพิ่นให้เฉพาะล่างนี่ 67 กับเข้าเต็มๆ เลยค่ะ เอา รอกันต่อไป เดี๋ยวงวดหน้าเอาของแม่ อันนี้ก็วิ่ง 7 ตัวเดียว เห็นบ่ เลขลับมีที่มาของอันนั้นนะ วิ่ง 7 8 2 ข้างล่าง 67 เนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างต้นเขาวิ่ง เจ๊แดงจับคู่ให้นี่นี่ จับคู่ให้คือบ่ซื้อล่ะเจ๊แดงนี่ โอ้ย จักละ เงือดไหล เฮ้ย ไป เนาะ คนดวงบ่มี ค่ะ 29 19 10 20 เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งงวดวันที่ 1 กันยา 2566 นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะ อย่าลืมสั่งซื้อครีมเด้อค่ะเด้อ นวัตกรรมใหม่นาโนเซรั่มหน้ากระจกนะคะ เซรั่มหน้ากระจกใส หน้าท่านสิใส เดี๋ยวเจ๊แดงทาก่อน ได้พอเดือนหน้าสิใสอีหลีบ่ ขอท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ